ครับ สวัสดีครับ <laughs> สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผมอาจารย์ปอเทพสถิตย์พยากรณ์วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สามสิบ เมษายนนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรเนี่ย ท่านนี้เป็นนักสู้จริงๆนะ ท่านเนี่ยอดทน อดกลั้น สมควรจะได้รับฉายานามว่า ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยากเรียกว่าอริยบุคคล ท่านความอดทนของท่านเนี่ย ในวันนี้ส่งผลให้ท่านเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นเป็นปึกแผ่น ดาวส่องแสงไปสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โดยเฉพาะภาระหน้าที่การงาน ท่านเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้ว ท่านปิดทองหลังพระมานาน ตอนเนี้ยออกดอกออกผลแล้วครับ วาสนาชะตาชีวิตของท่านตอนนี้ดี ตอนนี้ดีเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคำพูดประโยคหนึ่งที่ที่ที่ผมไปจดมาจาก Google นะ เขาบอกว่าไม่เริ่มต้นในวันนี้ ไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ อย่านิ่ง อย่านิ่งครับท่าน ง่วงก็พัก เหนื่อยก็นอน ลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อ ขนาดพระพุทธองค์เนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เทวดาขออะไรก็ได้ ทำไมต้องมาโลกมนุษย์ เพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะการต่อสู้มารไม่มีบารมีไม่เกิด ท่านมีความสำเร็จ เพราะท่านทนมานานอีกนิดเดียวครับ สวัสดีครับ